ทำเอาแฟนคลับฮือฮาอย่างหนักสำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่อ นายณภัทร ที่ล่าสุดเผยร่างใหม่สุดฟิตปัง ซิกซ์แพ็กแน่น กล้ามอกเต็ม มัดกล้ามมาเป็นลอนๆ ให้เห็นกันชัดๆ บอกเลยว่าโสด แต่ไม่โสดเหงา เพราะหันมาทุ่มเทดูแลร่างกายเต็มที่ นายณภัทรปัจจุบันอยู่ในบทบาทนักแสดงอิสระ หลังหมดสัญญากับต้นสังกัด เขาไม่ได้หยุดแค่เรื่องงานในจอเท่านั้น แต่ยังใส่ใจดูแลรูปร่างอย่างจริงจัง จนกลายเป็นแรงบันดาลใจด้านฟิตเนสให้แฟนๆ โดยภาพล่าสุดในอินสตาแกรมที่เจ้าตัวโพสต์ พร้อมแคปชั่น BestVersionOfMe หรือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของฉัน ยิ่งยืนยันชัดว่าเขามีวินัยอย่างแท้จริง เส้นทางการปั้นหุ่นร่างทองของนายไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องผ่านทั้งการคุมอาหาร ลดน้ำตาล ลดแป้ง เพิ่มโปรตีน ออกกำลังกายเวทเทรนนิ่งและคาร์ดิโอ พักผ่อนเพียงพอ และมีความสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ออกมาทำให้หลายคนต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันล้นหลาม แฟนคลับบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่ไม่ใช่แค่การโชว์กล้ามธรรมดา แต่เป็นการประกาศให้โลกได้รู้ว่า นายณภัทรได้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองแล้วจริง ๆ